ทุกคน เมียผมอะเขาให้ผมมาหา ผ้าอนามัย แบบ35เซน คือตอนเนี้ย ผมเจอแต่22เซนอะเนี่ย23เซน22เซน30กว่าเซน33เซนนี่มันใหญ่สุดแล้วไม่ใช่เหรอวะ เมียผมใส่35เซนเลยเหรอ โอ้ยโคตรใหญ่นะ มันบอกผิดปะวะ ไม่มีอะ35เซนบ้าวะ มันใครจะไปใหญ่ขนาดนั้นวะ เนี่ยมันมีแต่แค่เนี่ย23เซน นี่ไม่ใช่23ชั่วโมงเหรออ๋อ เซนซม มึงบอกกูผิดปะเนี่ย 29เขาก็ใส่กันแค่นี้ปะ มึงบ้าไปแล้ว35เซน